สวัสดีครับผมทู่ BMW Genius ครับ
และผมเชอร์ BMW Sales Consultant ครับ
วันนี้ครับผมพาทุกท่านครับมาพร้อมกับ BMW X6 คันนี้ครับที่วันนี้เรามาอยู่กันที่ไหนเอ่ยครับ
วันนี้เรามาอยู่กันที่ Mooyoo Rose House นะครับผมคาเฟ่ restaurant and resort นะครับผมคาเฟ่สไตล์เกาหลี ตกแต่งสไตล์มินิมอลที่กำลังกระแสดีอยู่ในจังหวัดนครปฐมครับ
ครับและในวันนี้ครับเรามากับ BMW X6 มาทำอะไรมีกิจกรรมอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ แล้วตอนนี้ครับเราเข้ามาอยู่กันในร้านแล้วครับน้องเชื่อ
ก็ สำหรับตัว Mooyoo Cafe นะครับก็จะเป็น homemade ครัวซองนะครับผมก็จะขึ้นชื่อในเรื่องของครัวซองนะครับผมแล้วก็เบเกอรี่นะครับผมที่เราจะ made day by day เลยนะครับผมก็จะ ความหอมความสดนะครับผม ตัวนี้ก็จะขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับ
ใช่ครับ แล้วในร้านเองเขายังมีพวกกาแฟต่างๆนะครับเมนูน้ำ ที่ตัวเมล็ดกาแฟเป็นการสกัดแบบสดด้วยนะครับผม
แล้วก็ที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งเลยครับก็คือตัว ไอศครีมเจลาโต้นะครับตัวนี้เราก็จะ เป็น homemade ไอศครีมเหมือนกันนะครับผม เมนูเด็ดเลยก็คือว่าตัว Rose House นะครับก็คือเป็นไอศครีมที่ทำมาจากตัว ดอกกุหลาบนะครับผมเวลาทานเข้าไปก็จะมี texture ของดอกกุหลาบด้วยครับ และนี่นะครับก็คือ BMW X6 xDrive 40i M Sport นะครับแต่ว่าตัวเนี้ยน้องเป็นตัว Pre-LCI นะครับหลายๆท่านก็คงจะทราบข่าวมาบ้างแล้วนะครับว่า
PLCI
X6 เนี่ยเราเปิดโฉมใหม่กันแล้วนะครับผมแต่ทีนี้เราจะพามาดูครับแล้วเดี๋ยวให้พี่ทูแนะนำครับว่าตัว
ถูกต้องเลยครับ
Pre-LCI และตัว LCI ต่างกันยังไงและตัว Pre-LCI ตัวนี้นะครับยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับผม
โอเคครับก็จริงๆแล้วสำหรับ คันนี้ครับเป็น PLCI นะครับก็ ความต่างเลยระหว่าง PLCI กับตัว LCI ครับต่างกันในเรื่องของด้านหน้าครับก็คือไฟหน้าก็จะมีความสลิมลงมากกว่านี้นิดนึงแล้วก็ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกจะไม่มีแล้วครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเขาไปรวมอยู่กับในตัวของชุดไฟหน้าครับที่ไฟหน้าเองเป็นแบบ Matrix LED
ครับผม
แต่ในส่วนของตัว PLCI คันนี้นะครับจุดเด่นของเขาเลยครับน้องเชอร์ ไฟหน้าเองครับเป็นแบบ BMW Laser Light ครับที่เขาสามารถส่องสว่างไปได้ไกลถึง 600 เมตรเลยครับ ในตัวใหม่เองจะเป็นเพียงแค่ Matrix LED ครับ
แล้วตัวนี้ตัว Laser Light นี้ของ BM ก็คือแหวกหลบด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องใช่ครับแล้วก็ที่สำคัญครับในส่วนของตัวหน้ากระจังเองครับ มีการดีไซน์ใหม่ครับที่เขาเปลี่ยนไปจากสีบรอนซ์แบบนี้เป็นสีดำด้านครับ ส่วนความเป็นเอกลักษณ์ของ X6 ครับยังมีหน้ากระจังที่เรียกกันว่า Iconic Glow มาให้อยู่ครับ ในตอนกลางคืนขับไปตรงหน้ากระจังตรงนี้ จะมีแสงเรืองออกมาทำให้รู้ทันทีว่าคันนี้คือ X6 ครับ
อ๋อ ถ้าขับในตอนกลางคืนก็จะค่อนข้างโดดเด่นเลยนะครับ
ใช่
ในเรื่องของ Iconic Glow ครับผม
ถูกต้องครับ ในส่วนของด้านหน้ามีเพียงประมาณเท่านี้ครับ ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่มีการเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยในคือเรื่องของตัวเครื่องยนต์เองครับ เครื่องยนต์เขายังคงเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบ 3,000 ซีซีเหมือนเดิมครับ เพียงแค่ตัว LCI เขามีการเพิ่มระบบ Mild Hybrid เข้ามา ที่เอามอเตอร์ไฟฟ้าครับ เพียงตัวเล็กๆครับมาหมุนเครื่องยนต์ช่วยในเรื่องของการออกตัวทำให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
แล้วอย่างนี้มันจะส่งผลต่อ feeling ต่อความรู้สึกหรือว่าความสนุกในการขับไหมครับพี่ทู
ก็จริงๆแล้วในเรื่องของ feeling การขับขี่เองไม่ได้ต่างกันมากขนาดนั้นครับ เพราะว่าตัวนี้เองตัวเทอร์โบเองเขาก็จะมีในเรื่องของการดีไซน์ที่เป็นเครื่องยนต์ Pure Engine เนาะทำให้การขับขี่ความสนุกสนานยังคงเหมือนเดิมเลยครับ
อ่ะและจุดต่อไปครับพี่ทูที่ว่ามันจะต่าง
ใช่ ส่วนถัดไปครับหลักๆเลยจะเป็นภายในห้องโดยสารครับ
อ่า
เนื่องจากคันนี้เอง Pre-LCI ครับ หน้าจอเป็นแบบ BMW iDrive 7 นะครับ ในตัวใหม่เองเป็น iDrive 8 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
ก็จะมีความหน้าจอยาว แล้วก็ในส่วนของคันเกียร์จะหายไปครับ ซึ่ง
อืม
ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเมื่อเห็นแล้ว ก็อาจจะยังมีความชื่นชอบ อยากได้อรรถรสกับการขับขี่ที่ยังคงต้องมีคันเกียร์อยู่
ใช่อ๋อใช่ครับ แล้วก็
นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น
X6 คันนี้ตัวคันเกียร์ก็จะได้ Swarovski
เป็น Swarovski เหมือนกัน
แท่งใหญ่ด้วยครับผม
ถูกต้องครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าการใช้งานในแต่ละท่านไม่เหมือนกัน นะครับ
ใช่ครับผม
ยังสังเกตครับว่าไฟท้ายเป็นแบบรูปทรง L shape เหมือนเดิมเลยครับ ไม่ได้ต่างกันไฟท้าย diffuser ท้ายมีความเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับ รวมไปถึงตัว ducktail หรือสปอยเลอร์ด้านหลังอันนี้ครับ ก็มีมาให้เหมือนกัน
อืมได้ครับ
นะครับ หลักๆเลยจะเปลี่ยนแค่ในส่วนของภายด้านหน้าและภายในเท่านั้นเองครับ
ได้ครับผมและนี่ครับก็จุดเด่นของ X6 นะครับก็คือ
จะเป็นพื้นที่เก็บสัมภาระ
พื้นที่เก็บสัมภาระที่ค่อนข้างกว้าง
ขนาดใหญ่ครับเราสามารถวางกระเป๋าเดินทางขนาดใบใหญ่ได้ถึง 2 ใบ และมีที่เหลือๆด้วยครับ และที่สำคัญเองแบบนี้ครับ ตัวเบาะเองยังสามารถพับไปได้แบบนี้ด้วยแบบ 40 20 และ 40 ครับ ที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้าย และที่สำคัญครับ เมื่อเราปิดประตูทั้ง 4 บานเรียบร้อย เวลาที่เรายกของขึ้นรถครับเชิญเราอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันสูงเกินไปไหมเราสามารถกดตรงนี้ครับ ให้ตัวรถเองครับเขาสามารถเตี้ยลงได้อีกด้วย เนื่องจากอย่างที่ผมบอกครับ ช่วงล่างเขาเป็นแบบ Air Suspension ครับเขาสามารถยกขึ้นสูงหรือโหลดลงเตี้ยได้ครับ
ก็จะช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในเวลาที่เราจะยกของขึ้นรถ
ถูกต้อง
หรือว่าเวลาเราจะก้าวขึ้นรถนะครับผมด้วยความที่รถสูงก็จะทำให้ขึ้นรถได้สะดวกขึ้น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
นะครับผม
ก็สำหรับภายในครับ มีฟังก์ชันมีฟีเจอร์อะไรเด่นๆบ้างครับ
ก็ฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่ลูกค้า BM หลายคนชื่นชอบนะครับผมก็คือในตัวหน้าจอ ID7 นะครับก็จะมีที่เรียกว่า
อืม
Gesture Control ครับก็คือการนี่ครับใช้การสั่งด้วยนิ้วนะครับผมนี่
อืม
อย่างนี้นะครับ
โอ้ใช้งานง่ายมากเลยครับ
ใช่ ครับนี่หลายๆคนชอบมากเลยนะครับกับฟังก์ชันนี้ก็
ครับ ก็จริงๆเอาไว้ช่วยเนอะเวลาที่เราขับรถอยู่เราไม่จำเป็นต้องละมือจากพวงมาลัยละสายตาจากบนท้องถนนเราก็เพียงใช้แค่ปลายนิ้วเนอะ
ใช่
ก็สำหรับฟังก์ชันสุดท้ายที่ผมจะมาโชว์กันนะครับก็ สำหรับลูกค้าที่สนใจ X6 เนอะอาจจะเป็นคนชอบความเร็วนะครับก็ในวันนี้เนี่ยผมจะทดสอบอัตราการเร่ง0ถึง100นะครับจะดูว่าใช้ระยะเวลากี่วินาที
โดยผมจะเป็นคนจับเวลาให้
ถูกต้องครับโอเค
ครับผม โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ
ครับถ้าพร้อมแล้ว3 2 1ไป70ครับ100ครับ
ครับผมและก็เดี๋ยวผมให้พี่ทูสรุปให้นะครับว่าสำหรับลูกค้าที่ยังเปรียบเทียบอยู่นะครับยังลังเลอยู่ระหว่าง
ครับ
X6 ตัว Pre-LCI กับตัว LCI ที่ราคาปรับเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับผมได้หน้าจอยาวเนาะ มันแตกต่างกันยังไงแล้วก็ตัว Pre-LCI นี้ยังน่าใช้อยู่ไหมนะครับผม
ครับผม ก็ ลูกค้าหลายๆท่านเองอาจจะมีความสงสัยครับอย่างที่ผมบอกไปสำหรับคันนี้เองครับมันมีแรงม้า340แรงม้าในตัว Pre-LCI เนอะแล้วก็ในตัว LCI แรงม้า รวมมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่381แรงม้าผมบอกว่าทำไมการ feeling การขับขี่ไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น ผมบอกอย่างนี้ครับสำหรับตัว LCI ครับเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีเรียกว่า Mild Hybrid เนอะซึ่งเขามีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยตัวมอเตอร์ไฟฟ้าเองครับเขาจะช่วยแค่ในเรื่องของการออกตัวทำให้ออกตัวดีมากยิ่งขึ้นครับแต่เวลาที่รถวิ่งลอยลำแล้วตัวระบบไฟฟ้าตรง Mild Hybrid อันนี้ไม่ได้ถูกนำมาใช้งานเพราะฉะนั้นแล้วแรงม้าจริงๆจะลงไปอยู่ที่340แรงม้าเท่ากันอยู่ดีเลยทำให้อัตราการขับขี่สมรรถนะไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นครับส่วนสำหรับความชื่นชอบการใช้งานจริงๆผมอาจจะต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับคุณลูกค้าแล้วล่ะครับว่าเหมาะกับ รถ Pre-LCI หรือ LCI มากกว่า เพราะว่าสิ่งที่ต่างกันเลยจริงๆก็คือจะเป็นในเรื่องของ feeling การขับขี่เพราะตัว PLCI ยังคงมีคันเกียร์อยู่ส่วน LCI ไม่มีคันเกียร์แล้ว
ใช่
ลูกค้าเองหลายๆท่านเองครับอาจจะยังมีความชื่นชอบในการเข้าเกียร์การจับคันเกียร์อยู่
ก็ แบบ อารมณ์แบบชอบความคลาสสิกอยู่นะครับผมทั้งตัวหน้าจอตัวดีไซน์แล้วก็ตัวคันเกียร์
ถูกต้องครับ ใช่รวมไปถึงในส่วนของฟังก์ชันภายในครับอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวหน้าจอที่มีการเปลี่ยนไปตัว LCI เป็นหน้าจอ ID8 ขนาดเป็นจอยาวขนาด 14.9 นิ้วและ 12.3 นิ้วส่วนตัวนี้ครับ ID7 อยู่ที่ 12.3 นิ้วทั้ง 2 จอเนาะ สิ่งที่ขาดหายไปก็คือในเรื่องของปุ่มปรับแอร์ปุ่มต่างๆครับเขาจะไปซ่อนอยู่ในตัวหน้าจอทั้งหมดในตัวของ LCI
หน้าจอ ใช่
ลูกค้าหลายๆท่านเองก็ยังมีความชื่นชอบในการกดปุ่มอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังอาจจะสำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้ก็ยังคงเหมาะกับตัว
อืม
LCI มากกว่า
อืมใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็สำหรับ วันนี้ครับก่อนเราจะจากกันไปผมเห็นอยู่หนึ่งอย่างสะดุดตามากๆเลยครับก็ในเรื่องของตัวแว่นตา
นี่ครับผม
อันนี้ครับ แว่นเอามาจากไหนครับ
ตัวนี้นะครับเป็นแว่นของ BMW Lifestyle นะครับผมซึ่งนอกจากแว่นอันนี้แล้วนะครับก็จะมีหลายๆชิ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าต่างๆนะครับซึ่ง BMW เราก็ได้ collab กับทาง Puma
ครับผม
นะครับผมก็สำหรับลูกค้านะครับท่านใดที่สนใจรถ BMW ไม่จำเป็นจะต้องเป็น X6 นะครับทุกรุ่นนะครับกับ Platino Motor เพียงจองแล้วก็ส่งมอบรถภายในเดือนตุลาคมนะครับก็จะ
ใช่ ตุลานี้ถูกต้องครับ
เลือกรับ Accessory จาก BMW Lifestyle และ Puma นะครับผมได้เลยนะครับก็มีแว่นรองเท้ากระเป๋านะครับเสื้อผ้าต่างๆนะครับ
ใช่ เสื้อผ้าต่างๆเนาะและสำหรับลูกค้าที่สนใจจริงๆติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็จะมีทางเบอร์โทรผมนะครับ 0994415251 นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวID Line นะครับผมก็จะขึ้นให้ด้านล่าง
ใช่หรือลูกค้าเองสามารถทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของ BMW Platino Motor หรือจะ Walk in เข้าไปที่โชว์รูม BMW Platino Motor ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในวันนี้เราอาจจะต้องขอตัวลาไปก่อนขออีกนิดนึงครับเรื่องสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้เราอยู่ที่สถานที่ไหนกันครับ
ตอนนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ Mooyoo นะครับผมคาเฟ่รีสอร์ทแอนด์รีสอร์ทนะครับผมคาเฟ่สไตล์เกาหลีนะครับตกแต่งแบบมินิมอลนะครับผมที่กระแสกำลังมาดีในนครปฐมนะครับงั้นพี่ทูขอนิดนึงและผมก็ขอนิดนึงด้วยก็คือสำหรับลูกค้าที่สนใจทดลองขับนะครับ
ครับผม ได้ตัวคันนี้เลย
นี่หลายๆท่านก็คือยังไม่มีโอกาสได้ทดลองขับ X6 เลยนะครับเพราะว่า
ครับ
X6 ก็ไม่ได้เป็นรถที่มีให้ทดลองขับบ่อยๆเนาะ
ถูกต้องครับ
ถ้าลูกค้าอยู่ในโซนนครปฐมนะครับในโซนภาคตะวันตกสุพรรณกาญจนบุรีเพชรบุรีหรือว่าในโซนกรุงเทพปริมณฑลนะครับ
ใช่ ครับ
สามารถติดต่อนัดหมายมา
ติดต่อนัดหมายได้ครับเพราะว่าเรามี
ทดลองขับได้เลย
Home Delivery Test ได้ด้วย
ใช่ผมกับพี่ทูนี่แหละครับก็จะนำรถไปให้ลูกค้าทดลองขับกันถึงบ้านเลย
ถูกต้องครับผมสำหรับวันนี้เนาะเราขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับ สวัสดีครัั
บ
บ